สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ถือโอกาสมารายงานความคืบหน้า ในแผนงานโครงการที่พวกเราไทยภักดีได้นำเสนอกับพี่น้อง นั่นคือการปฏิวัติเนเปียเพื่อนำไปสู่การปฏิวัติพลังงาน และสร้างความอยู่ดีกินดีนั่นคือพรุ่งนี้รวยครับ ผมโปรยประเด็นสิ่งเหล่านี้และผมบอกพี่น้องว่าผมจะพยายามขยี้ พูดซ้ำๆให้พี่น้องเข้าใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กว่าผมจะทำความเข้าใจได้ผมใช้เวลานานหลายเดือนเนื่องจากว่า เรื่องพลังงานมันอยู่ในพื้นที่ พูดง่ายคือเป็นแดนสนธยาประชาชนไม่เข้าใจฮะ แม้แต่วันนี้ค่าไฟขึ้น บางคนยังตีโจทย์ผิดฮะ บางคนมองว่าค่าไฟขึ้นโอเคส่วนหนึ่งถูกฮะทุนผูกขาดพลังงานเอื้อให้กับรัฐบาลแต่ผมพูดได้เต็มปากว่าทุนผูกขาดเอื้อให้กับรัฐบาลทุกรัฐบาล และทุนผูกขาดด้านพลังงานก็เอื้อให้กับพรรคใหญ่ทุกพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล แต่สิ่งที่พวกเราต้องตีโจทย์ให้แตกและย้ำอยู่เสมอว่า วันนี้เทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า มันโบราณไปแล้วครับพี่น้อง การนำแก๊ส LNG วันนี้ LNG ราคาขึ้นสูงมาก ราคาจรซื้อขายตลาดล่วงหน้าจาก40เหรียญ ต่อล้าน BTU มันขึ้นไปประมาณ60เหรียญในการส่งมอบประมาณเดือนมกราคม มันบ่งบอกว่าวันนี้ ประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วใช้แก๊ส LNG มาผลิตไฟฟ้า ต้นทุนมันสูงขึ้นมาก เมื่อต้นทุนสูงขึ้นมากอนาคตค่าไฟจะต้องสูงขึ้นอีก1ตุลาโทษทีนะครับ1กันยายนที่จะถึงนี้ ค่าไฟจะตกประมาณยูนิตละ4บาท72สตางค์ หลังจากปรับค่า FT แล้ว ผมยืนยันกับพี่น้องนะครับว่าหลังจากนั้นอีก4เดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา1มกราค่าไฟต้องขึ้นอีกเพราะ เดือนมกราการซื้อขายแก๊ส LNG ล่วงหน้า มันขึ้นไปถึงแต่เกือบ60เหรียญจาก40เหรียญ ก่อนหน้านี้นะค่าไฟที่เขาคิดเราเนี่ยเขาคิดที่ราคา LNG ประมาณ ต่อล้าน BTU ตกประมาณ20เหรียญ25เหรียญเท่านั้นเอง ลำพัง20ถึง25เหรียญต้นทุนค่าไฟฟ้าก็เกือบ8บาทแล้ว แต่เขาเก็บเรา4บาทกว่ามันบ่งบอกว่าวันนี้กฟผ.ถึงแบกรับภาระที่สูงมาก ตัวเลขเขาประมาณ 83,000 ล้านบางช่วงท่านผู้ว่าบอกว่าประมาณ 100,000 ล้านผมถึงบอกว่าค่าไฟมันมีปัญหาเพราะเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตโบราณเกินไป ไม่ว่า LNG หรือแม้แต่ถ่านหินไม่ต้องพูดถึงวันนี้ถ่านหินก็ราคาขึ้น ไม่ต้องพูดถึงน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเตาที่เอามาใช้ในการผลิต ผมพยายามพูดสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องได้เห็นเพราะเรามีทั้งนวัตกรรมและทั้งโน้ตฮาว ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่สนใจกันเยอะมาก ทั้ง inbox เข้ามาทั้งโพสต์ความคิดเห็นถามเข้ามาว่ามันจริงเหรอมันจะเป็นไปได้เหรอที่เราจะผลิตไฟฟ้าเองภายในประเทศโดยใช้หญ้าเนเปีย ผมกล้าที่จะจั่วหัวว่าปฏิวัติเนเปีย เพื่อนำไปสู่การปฏิวัติพลังงานเพื่อไทยภักดีพรุ่งนี้รวยฮะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นแล้ว โดยทีมงานและคิดค้นข้อมูลทั้งปลูกหญ้าทั้ง ผลิตไฟฟ้า ทุกอย่างทำมาจบเรียบร้อยแล้วฮะ นั้นผมถึงอยากจะย้ำกับพี่น้องวันนี้รายงานความคืบหน้า พี่น้องต้องรู้จักคำสองคำ คำที่หนึ่งคือ innovation และคำที่สองคือ know how ผมเอาสิ่งเหล่านี้มาคุยพี่น้องฟังเพราะคำถามที่ผมเจอใน Facebook ที่ผมพยายามโพสต์พี่น้องถามว่ามันจะเป็นจริงเหรอเป็นไปได้เหรออันที่หนึ่งแต่หลายคนก็ไม่น้อยที่ถามมาเลยว่า เขาจะปลูกหญ้าเนเปียได้อย่างไรจะลงทะเบียนได้อย่างไร เรื่อง innovation คืออันแรกเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราพยายามพูดซ้ำว่า ย้ำนะครับว่ามันเป็นการปฏิบัติแล้วปฏิบัติได้จริงแล้วถึงมีการคำนวณตัวเลขต่อหน่วย ในราคา1ยูนิตหรือ1หน่วยของค่าไฟฟ้า ไม่เกิน1บาท ในขณะที่ใช้พลังงานฟอสซิลหน่วยหนึ่ง 7-8 บาทนะพี่น้องมันเทียบกันไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดคือการใช้หญ้าเนเปียเนี้ยเป็นพลังงานสะอาดนะ ย้ำนะฮะเป็นพลังงานสะอาด แต่ถ้าฟอสซิลนั้นปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มีปัญหาอีกเยอะในอนาคต และสิ่งที่ผมต้องย้ำกับพี่น้องนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาหลายคนถามว่ามันเคยล้มเหลวผมถึงบอกย้ำเลยว่า กระทรวงพลังงานในช่วงก่อนหน้านี้ เคยไปบอกประชาชนว่าจะทำโรงงานผลิตไฟฟ้าโดยใช้หญ้าเนเปีย แต่มันล้มเหลว เจ๊ง เพราะเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้ในการผลิตมันไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง มันใช้ไม่ได้ตอนหลังก็แปลงไปใช้ไม้มั่ง ผมเชื่อว่าดีไม่ดีมีการแอบใช้ถ่านหิน แต่สิ่งที่เรามานำเสนอวันนี้คือเป็นเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมเชิง พลังงานที่ล่าสุด ผมกล้าพูดว่าน่าจะเป็นการคิดค้นได้แรกๆของโลกนะฮะแต่เพียงแต่คนคิดค้นเนี่ยเขาคิดถึงประเทศ เขาอยากให้เราไปทำในภาพรวมของประเทศ เพราะเขากังวลว่าถ้าไปให้บริษัททำสุดท้ายบริษัทพวกนี้ก็จะรวยอยู่ไม่กี่บริษัท และสุดท้ายบริษัทพวกนี้ก็ไปกว้านซื้อที่ชาวบ้าน 5,000 ไร่ 10,000 ไร่ แล้วจ้างชาวบ้านเป็นแค่ลูกหาบ พูดง่ายๆคือเป็นลูกจ้างประจำไร่เขาเท่านั้นเอง แต่เขาต้องการให้พวกเราไทยภักดีเอามาทำในเชิงนโยบายทั้งประเทศเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ดังนั้นย้ำกับพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องสบายใจ ผมถูกฝึกมาว่าเราต้องมีข้อมูลศึกษาจนพร้อม และเราได้ศึกษาความชัดเจนของทีมงานที่ศึกษา ไม่เพียงแต่ใช้ผลิตไฟฟ้าราคาถูกเนี่ย ราคาต่อหน่วยไม่ถึง 1 บาท เราจะขายประชาชนหน่วยละ2.50 บาทนะพี่น้อง อนาคตพี่น้องได้เห็นแน่ๆ ไฟฟ้าราคา2.50 บาท ท่ามกลางวิกฤตราคาพลังงานที่สูงขึ้นฮะ ถ้าเรายังไปใช้เทคโนโลยีโบราณแบบที่ใช้ LNG ที่เป็นของฟอสซิลหรือใช้ถ่านหิน ค่าไฟมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้4บาท72 ตังค์ที่จะขึ้น 1 กันยา ต่อไปต้องขึ้นแน่นอน แต่ผมต้องรีบเอาสิ่งเหล่านี้มาคุยให้กับพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นอนาคตที่ดีของประเทศนะ ว่าเราจะทำค่าไฟขายพี่น้องหน่วยละ2.50 บาท 2.50 บาทนะฮะ เพราะ ต้นทุนเราไม่ถึง 1 บาท นี่คือสิ่งที่ผมต้องมาย้ำกับพี่น้อง งั้นต้องย้ำนะว่าเราอย่าหลงทาง ไอ้ลำพัง ไอ้การทำโรงงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมาเยอะ ผมว่ามันก็เป็นเหตุผลอันนึงนะในการเอื้อทุน แต่เราต้องร่วม กับพวกเราไทยภักดี พี่น้องต้องร่วมกับพวกผม ที่จะต้องใช้พลังในการเปลี่ยน ระบบพลังงานของชาติ เพราะนี่เราคือนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งที่คิดค้นโดยคนไทย นี่คือสิ่งแรกนะที่มาตอกย้ำกับพี่น้อง สิ่งที่สอง มีคนถามมาเยอะมากว่า อยากจะปลูกเนเปียจะต้องทำแบบไหน จะต้องทำอย่างไร เพราะพี่น้องครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ เราจะให้หลักประกันกับเกษตรกรให้มีรายได้ โทษทีนะครับ ให้มีกำไรนะฮะ ผมใช้คำว่ากำไรไม่ใช่รายได้ ให้มีกำไรไร่ละ 10,000 บาท ยังไม่มีพืชเกษตรตัวไหน ในประเทศไทย ที่มีกำไรไร่ละ 10,000 บาท ไม่ว่าจะเป็น ข้าวนี่ได้น้อยฮะเฉลี่ยประมาณ1,000 กว่าบาทเอง อ้อยก็ประมาณ 5,000 กว่า มันสำปะหลังราคาดีก็ 5,000 กว่า นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณขนาดนี้แต่ อนาคตเนเปียจะให้มีกำไรไร่ละ 10,000 บาท พี่น้องถามผมมาเยอะว่าจะให้ทำแบบไหน ให้ลงทะเบียนได้หรือยัง ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เราต้องใช้พลังของพี่น้องมาร่วมมือกับพวกเราไทยภักดี ในการต่อสู้เพื่อให้พวกเราได้เข้าไปบริหารหรือดูแลกระทรวงพลังงาน เพื่อไปต่อสู้กับทุนผูกขาดด้านพลังงานที่ยังใช้ฟอสซิลอยู่ ให้เขามาเปลี่ยนการใช้พลังงานสะอาดนั่นคือหญ้าเนเปีย เพราะขณะนี้โน้ตฮาวอยู่ในทีมงานของพวกเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และการปลูกหญ้าเนเปียต้องบอกพี่น้องว่ามันเป็นโน้ตฮาวนะฮะ ผมจะบอกแล้วว่าโครงการนี้มี1 innovation และอีก1โน้ตฮาว โน้ตฮาวนี้ก็คือ องค์ความรู้ที่ใช้ในการปลูกหญ้า เพราะคนทั่วไปปลูกหญ้าได้ประมาณไร่หนึ่งประมาณ10 ตันโดยเฉลี่ย แต่ภายใต้โครงการนี้ภายใต้โน้ตฮาว พี่น้องจะปลูกหญ้าได้ถึงไร่หนึ่งประมาณ16 ถึง 20 ตัน การที่ทำให้พี่น้องสามารถปลูกหญ้าได้ไร่หนึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ2เท่าพี่น้องจะต้องใช้น้ำปุ๋ยจากโรงงานนะฮะโรงงานต้องผลิตน้ำปุ๋ยให้พี่น้องการดูแลดินโรงงานภายใต้โครงการที่เราจะทำทั้งประเทศเนี่ย จะเป็นคนดูแลดินให้พี่น้อง และที่สำคัญที่สุดคือการตัดก็ต้องตัดพี่น้องแม้แต่การตัดก็ต้องใช้เทคนิคในการตัดมันที่จะนำไปสู่การผลิต ตามที่เป้าหมายที่เราต้องการดังนั้นกระบวนการในการปลูกหญ้าเนเปียร์จึงจำเป็นต้องลงทะเบียน และจะต้องอบรมพี่น้องให้เข้าใจว่าพี่น้องจะต้องปลูกแบบไหน เราประกาศได้เลยว่าพันธุ์หญ้าเนเปียร์ที่เราใช้คือพันธุ์ปากช่องหนึ่ง ปลูกระยะเท่าไหร่ไร่หนึ่งปลูกกี่ต้น แล้วก็การรดน้ำจะต้องมีเวลาให้รดกำหนดเวลารดเวลาไหน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นโน้ตฮาวครับพี่น้องมันถึงทำให้พี่น้องมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า และนอกจากมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแล้วเนี่ย เราจึงกล้าให้หลักประกันว่าพี่น้องจะมีกำไร ไร่ละ 10,000 บาท พี่น้องลองนึกภาพนะครับว่า ลำพัง เราผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในประเทศในอนาคต พี่น้องใช้ไฟฟ้าหน่วยละ2.50 บาท อนาคตพี่น้องใช้แก๊สหุงต้มราคาถูก อนาคตประเทศจะผลิต LNG ที่ทำจากหญ้าเนเปียร์ เราผลิตแก๊ส CNG ที่ทำจากหญ้าเนเปียร์ เราผลิตแอมโมเนียเราผลิตปุ๋ยยูเรีย พวกนี้มันเป็นโครงสร้างทางเคมีที่ดึงจากหญ้าเฉยๆแต่สุดท้ายมันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง แล้วพี่น้องลองนึกภาพนะครับว่าประเทศไทยของเราไม่จำเป็นต้องส่งออกอาหารข้าว อะไรก็แล้วแต่ในราคาถูกๆและไม่ได้ประโยชน์ พี่น้องนึกภาพเราผลิตข้าวเกิน 7-8 ล้านตันบางปี10 ล้านตันส่งออกเยอะแยะแล้วมาภูมิใจว่า เราเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกแต่สุดท้ายราคาถูกมันก็เข้ามากดราคาข้าวในประเทศให้ราคาถูกเกษตรกรไม่ได้อะไร เราจะต้องลดพื้นที่การเพาะปลูกอาหารการกินตรงนี้ให้พอดีกับการบริโภคในประเทศและเก็บไว้ให้เป็นฟู้ดแบงค์หรือเป็นคลังอาหาร เราไม่ไปเร่ขายแล้วใครจะซื้อต้องมาขอซื้อในราคาที่เราต้องการ และส่วนที่เหลือเราจะให้ปลูกหญ้าให้หมด ถามว่าทำไมถึงกล้าให้ไปปลูกหญ้าเนเปียเพราะพื้นที่ที่เราใช้นั้นไม่อั้น ถามว่าทำไมไม่อั้นนอกจากว่าใช้ภายในประเทศแล้วเนี่ยอนาคต เราจะเป็นประเทศผลิตพลังงานสะอาดส่งออกสู้กับซาอุฮะ นี่คือนวัตกรรมที่คนไทยคิดได้ วันนี้ผมเลยมา เล่าให้พี่น้องฟังถึงความคืบหน้าฮะย้ำนะครับว่าโครงการนี้ประกอบไปด้วย1 innovation และ1 know how 1 innovation คือการใช้หญ้าเนเปียเพื่อแปลงไปสู่พลังงานทุกชนิดมันทำได้หมดแล้วพี่น้อง ด้วยความคิดของคนไทย และความลึกลึกเขาแล้วเขาต้องการให้สิทธิบัตรนี้เป็นของแผ่นดินนะฮะเดี๋ยววันหลังผมเล่าให้ฟังต่อนี่คือความประสงค์ของคนคิดสิ่งเหล่านี้ แต่เชื่อมั่นว่าไทยภักดี ไม่ได้เอาไปเอื้อให้กับทุนผูกขาดหรือทุนใหญ่ด้านพลังงาน นี่คือ1 innovation ในส่วน1 know how ก็คือความรู้ ในการปลูกหญ้าเนเปียร์ จะไม่เหมือนเกษตรกรทั่วไปปลูกเพื่อเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ไม่เหมือนกันนะฮะ ปลูกจะต้องปลูกตามความรู้หรือตามแนวทางที่เราแนะนำ เพื่อให้พี่น้องมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า และคนที่เข้าร่วมโครงการกับเราพี่น้องครับเราสามารถเอาเกษตรกรทั้งประเทศเข้าร่วมโครงการได้ เพราะ พื้นที่ที่เราต้องการไม่จำกัด แต่เพียงแต่ว่าเราจะการพื้นที่อาหารเพื่อความมั่นคงของชาติและเพื่อเป็นคลังอาหารของโลกหรือเป็นฟู้ดแบงก์ของโลกอันนั้นไว้ส่วนหนึ่งเพื่อให้ พี่น้องที่ปลูกพืชเกษตรอื่นๆมีรายได้ที่สูงด้วย นี่คือสิ่งที่ผมมารายงานความคืบหน้าพี่น้องฟังเพราะมีหลายคนถามฮะว่าอยากจะลงทะเบียนปลูกหญ้าเนเปียร์ต้องทำแบบไหน จะเริ่มปลูกหญ้าได้เมื่อไหร่ผมจะบอกแล้วว่า คนจะปลูกเข้าร่วมโครงการ ต้องรอให้พวกผมไปดูแลกระทรวงพลังงาน ดูแลกระทรวงเกษตรเพื่อจัดพื้นที่จัดโซนนิ่งและใช้โน้ตฮาว ที่พวกเราได้รับมา และพี่น้องเกษตรกร ก็มีหน้าที่เตรียมดินตามที่เรากำหนดไว้แล้วมีที่รดน้ำหลังจากนั้นเหลือแต่รดน้ำอย่างเดียวนอกนั้นไม่ต้องทำอะไรฮะการส่งปุ๋ยการบำรุงดินเป็นเทคนิคเป็นโน้ตฮาวที่ทางทีมงานจะส่งให้กับพี่น้องโดยตรงพี่น้องก็มีที่รดน้ำตามเวลาที่กำหนดถึงเวลาทุกอย่างการตัดก็ต้องเป็นเครื่องจักรในการตัด นี่คือสิ่งที่ผมมารายงานความคืบหน้าให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ย้ำนะครับ พี่น้อง เราจะเปิดโอกาสให้พี่น้องสร้างความร่ำรวยให้กับวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง และผมเชื่อว่านี่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ที่สุดเพราะทุกประเทศจะเปลี่ยนแปลงได้มันต้องมี innovation มันถึงเปลี่ยนได้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกๆของประเทศไทย ที่เราสามารถคิดค้น innovation เรื่องการทำพลังงานสีเขียวหรือพลังงานสะอาดจากพืชและได้ผลดีมาก วันนี้เลยมารายงานความคืบหน้าครับ ผมจะเล่าให้กับพี่น้องฟังเป็นระยะระยะเรื่อยๆเพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันเข้าใจยาก ลำพังผมเองคุยกับทีมที่ปรึกษาด้านพลังงานเมื่อน้อยกว่าครึ่งปีกว่าจะเข้าใจในทุกบริบทนะ ดังนั้นเวลาอธิบายให้กับพี่น้องได้เข้าใจต้องค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆให้พี่น้องเห็นภาพนะแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องช่วยกันนะครับ เราจะเปลี่ยนประเทศไทยครั้งใหญ่ด้วยฝีมือของพี่น้องทุกคนฮะ และครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเรื่องพลังงานมันจะไม่ใช่อยู่ในแดนสนธยาเฉพาะทุนพลังงาน แต่เรื่องพลังงานจะเป็นความร่วมมือของทุนพลังงานต้องร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกร ผลประโยชน์มันจะไหลรินตั้งแต่คนผู้ลงทุนจนไปถึงเกษตรกรเกษตรกรมีตังค์มันจะไหลรินไปสู่นักธุรกิจในระดับอื่นๆประเทศจะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับพี่น้องครับนี่คือโอกาสที่ดีมากครับและผมจะมาอัปเดต รายงานความคืบหน้าให้พี่น้องรับฟังไปเรื่อยๆฮะ ผมไม่มั่วครับพี่น้องทุกอย่างบนพื้นฐานข้อมูลทุกอย่างบนข้อเท็จจริงฮะ ไม่มีคำว่ามั่วสำหรับพวกเรานะครับ งั้นวันนี้มารายงานความคืบหน้าเพียงแค่นี้นะครับและโอกาสหน้าผมจะอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี